สวัสดี FC ของแป๊ะชัยยศทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่อง ประเด็นการ โดดรถไฟซึ่งมีปมปัญหาซึ่งแฟนคลับ หลายๆคนก็ ยังคิดไม่ออกยังเป็นปัญหาดำมืดอยู่ ว่า มันจะโดดกันด้วยวิธีไหนเพราะว่า วิเคราะห์กันหลายหลายหมู่หลายพวกหลาย แง่หลายมุม ก็ยังหาที่มาไม่ได้เพราะว่าการโดดรถไฟนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆในเวลากลางคืน ก็เปิดผม ได้โทรคุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในแวดวงเนี้ย เขาก็ให้ข้อมูลมา ซึ่ง พอดีมันไปตรงกับที่ผมเคยให้ไว้ หลายคนก็แข่งใจเรื่องนี้กันมานาน บางคนก็คิดว่าเป็นการมี ไปเส้นเจ้าหน้าที่หรือว่าไป เสียเงินเสียทอง บางคนก็เชื่อว่าโดดลงมาจริง ซึ่ง วันนี้เราจะ ได้ข้อมูลใหม่ที่น่าความเป็นไปได้ ค่อนข้างจะเยอะ หลายคนตั้งคำถามตั้งอะไรไว้หลาย หลายคลิปแล้วตั้งที่ผมทำมาก็ ถ้าใคร ได้ดูคลิปที่ผมออกกับ ทีวีช่องไทย PBS เมื่อพฤษภา 19 พฤษภา ปี 61ถ้าใครได้ดูนะจุดจบสียายจอมโจรขมังเวทอ่ะ ถ้าใครได้ดู ก็จะรู้ว่าข้อมูลนี้ผมเคยให้ไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ให้ละเอียดซึ่งที่ให้ไปตอนนั้นก็คือเรารู้ข้อมูลมาอย่างนั้น ลวกๆรู้มาแบบไม่ชัดเจนแต่ว่า วันนี้มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเขายืนยันว่ามันเป็นลักษณะนั้น ก็คือก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้แฟนคลับทุกคนเข้าใจสภาพการขนย้ายผู้ต้องหาเวลา ย้าย พาตัวผู้ต้องหาไปข้ามจังหวัดไปเนี่ย เขาก็จะให้ไปในขบวนรถไฟ เพราะว่า ถ้าเกิดเป็นรถทัวร์รถเมล์โดยสารอะไรเนี่ยมันไม่สะดวกถ้าเกิดมีการแย่งชิงหรือมีการอะไรกันขึ้นเนี่ย ผู้โดยสารคนอื่นก็จะเดือดร้อน ก็ ไปรถไฟ ทีนี้การ การเดินทางเนี่ยเขาก็จะ ตีตวนเส้นเดียว คนละขา คือไปสองคนเนี่ยมีคู่คดีเขาจะตีตวนเส้นเดียวกันแต่ ติดขาคนละข้างอันนี้ภาพให้ออก แล้วก็ ที่โซ่ตวนเนี่ยก็จะมีโซ่อีกเส้นหนึ่งซึ่งโยงมาที่เจ้าหน้าที่ที่คุมไป ซึ่งเวลาเรานั่งไปในเบาะรถไฟหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะเอาโซ่นี่คล้อง ล็อกกุญแจไว้กับเบาะกับอะไรหรือไม่เขาจะไม่ได้ถือไว้ เขาจะถือเฉพาะเวลาเราขอเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไขแล้วก็ถือคือเข้าห้องน้ำก็คือเปิด ห้องน้ำไม่ปิด ปิดไม่ได้คือโซ่ก็ล่ามเข้าไปโซ่เขาเรียกโซ่ลิงมันจะยาวก็ล่าม ผู้ต้องหาก็เดินเข้าไปในห้องน้ำก็ไปฉี่ไปแล้วก็แง้มๆไว้เขาก็จะดึงไอ้นี่ไว้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดดจาก ไอ้หน้าต่างห้องน้ำอะไรนะมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่อนข้างจะ 100% เพราะว่า หน้าต่างห้องน้ำก็ไม่น่าจะใหญ่ แล้วคนสองคนที่ตีตัวติดกัน ไม่น่าจะโดดออกไปได้เพราะการโดดมันไม่ใช่ว่ามันมา slow motion ค่อยๆปีนออกมันจะต้องพุ่งออกไปเลยพุ่งออกไปเลยก็ จะเป็นลักษณะนี้ การหนี ซึ่งก็ไปสืบทำ อีกคนหนึ่งซึ่ง รู้เรื่องของปื๊ดประชางามญาติซึ่งไปโดดที่ชุมพรก็ โดนรถไฟเหมือนกันลักษณะเดียวกัน ตอนที่ผมให้ข้อมูลไว้กับไทย PBS นะปี61อ่ะ ผมบอกว่า ตี๋ใหญ่เนี่ย ทำร้าย เจ้าหน้าที่คือทำร้ายคนคุมเพื่อให้เสียหลักแล้วก็กระชากโซ่ โดดลงไป ทีนี้ จะโดดลงไปช่วงไหน เรามาวิเคราะห์แล้วว่า รถต้องมีจอดใช่ไหมพอถึงสถานีก็มีจอด เมื่อรถเริ่มขยับออกตัว เริ่มจะเร่งความเร็วอะเริ่มสตาร์ทออก ตี๋ใหญ่จะต้องหนีช่วงนั้น คือทำร้ายเจ้าหน้าที่เพื่อให้เสียหลักแล้วก็วิ่งกระโดดออกทางประตูนี่แหละ แล้วรถก็ค่อยๆเร็วค่อยๆเร่งความเร็วไปก็แล้วกลางคืนก็ คือทำอะไรก็ไม่ทันการนะไม่สามารถที่จะ กลับมา ไล่จับหรืออะไรได้นอกจากต้อง ใช้วิทยุสื่อสารบอก เจ้าหน้าที่ในเขตนั้นหรืออะไรสักอย่างเนี้ยก็มันก็ไม่น่าจะทันการนะ น่าจะหนีในลักษณะนี้ ตามความคิดผมนะ น่าจะหนีในช่วงที่รถกำลังจะสตาร์ทความเร็วออกไป ซึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ได้โทรคุยเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า เขาจะโดดกันช่วงนี้ ช่วงที่รถเริ่มจะออกตัวเนี่ย คือเขายกตัวอย่างให้เราฟังว่าอย่างพวกที่ กระชากสร้อยตอนกลางวัน กระชากในรถไฟอะไรเงี้ยกระชากเขาก็จะกระชากช่วงนี้ช่วงที่รถกำลังออกตัวแล้วเขาก็โดดลงไปรถมันก็ จะเร่งความเร็วมันก็จะเลยไป นี่คือความเป็นไปได้มากที่สุดเท่าที่ว่าวิเคราะห์มาทั้งหมด เพราะว่าบางคนก็อาจจะ วิเคราะห์เลยเถิดไปถึงว่า เส้นเจ้าหน้าที่หรือมีเงินมีทองอะไรให้เจ้าหน้าที่แล้วก็หนีลงไปตั้งแต่สถานีก่อนแล้วไม่ได้โดดจริงอะไรอย่างเงี้ยก็หรือบางคนก็จะเชื่อตามละครว่าโดดลงไป ทางนู้นทางนี้จริงๆ แต่ไม่ได้ดูรายละเอียดตรงนี้ว่า โดดตรงเนี้ยต้องโดดลักษณะแบบนี้แน่นอน ถ้าไม่งั้นไม่รอด ไม่มีโอกาสรอดอ่ะ ต้อง ถ้าโดดในขณะที่รถมีความเร็วแล้วเนี่ย ไม่รอดแน่นอน อย่างน้อยก็ต้องหักต้องไม่รู้อะไรละก็ อย่างหนึ่ง เพราะมันมืด แต่ถ้าโดดในช่วงจังหวะที่ รถกำลังเพิ่งจะเริ่มออกสตาร์ทเนี่ย เริ่มสตาร์ทความเร็วเนี่ยความเป็นไปได้สูง เพราะว่า อย่างผมเนี่ย ผมเคยเป็นกระเป๋ารถเมล์ รถบัสเนี่ยนะ เวลารถ วิ่งปุ๊บมีคนเรียกทางซ้ายหรือว่ามีคนลงเนี่ยแล้วเขาก็จะ เบี่ยงหัวเข้าข้างทางข้างซ้ายใช่ไหม ปื๊ดเนี่ยรถยังไม่ทันจอดเนี่ยเราโดดลงไปได้ เราใช้ความชำนาญแล้วเราโดด วิ่งหน่ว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 งเพื่อไม่ให้ล้ม ถ้าคนไม่เป็นก็หัวพุ่งไปเลย ใช่ไหม ถ้าคนเป็นก็คือความเร็วระดับเนี้ยพอได้ ระดับสัก 50-60 เนี่ยนะ น่าจะได้ นี่คือข้อมูลที่ได้มาใหม่ แล้วผมก็เคยให้ไปแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อตอนออกกับ ไทย PBS นั่นแหละผมให้ไปครั้งหนึ่งว่าเขาทำร้ายเจ้าหน้าที่ก่อน เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเสียหลัก แล้วก็ตามไม่ทัน แล้วเขาโดดลงไปแล้ว ไฟจะตั้งตัวได้ไฟแล้วรถไฟมันเร่งความเร็วไปแล้ว มันก็ตามไม่ทัน ซึ่งมันมาวิเคราะห์จริงๆแล้วก็ ความเป็นไปได้สูงมาก ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะไม่ได้เส้นไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรให้เจ้าหน้าที่นะ ก็คือต้องไปลักษณะนี้แน่นอน ถึงได้รอด อันนี้เป็นเรื่อง จะว่าข้อมูลใหม่ก็ได้เพราะว่าเราไม่เคยวิเคราะห์กันตรงนี้ เราวิเคราะห์กันแต่ว่าจะออกไปได้ยังไงจะไปได้ยังไง ในเมื่อ ตีตัวติดกัน นะครับ ก็ตรงนี้เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าจะเป็นจริงได้มากที่สุด ที่หลายคนข้องใจแล้วก็ พยายามหาคำตอบ บางคนก็ให้ผมไป หาพี่ตุ้มมั่งให้ไป เค้นเอาข้อความจริงอะไรมา ก็ จะแล้วแต่ ผมก็ทำได้เท่าที่ทำได้ ในสภาพของผม ก็พยายามหา ความจริง มาพิสูจน์มาบอกมาเล่าให้กับแฟนคลับทุกคนรู้ว่า มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้เพราะว่า ตี๋ใหญ่ทำกันหลายช่อง ทำกันเยอะ แล้วข้อมูลที่ได้ก็แตกต่างกัน มาจาก แฟ้มอาชญากรรมของตำรวจบ้างมาจาก คนที่ใกล้ชิดรู้จักบ้าง รู้จักจริงบ้างไม่จริงบ้างรู้จัก นานบ้างไม่นานบ้างอะไรก็แล้วแต่ก็คือจะเป็นข้อมูลจากแขกรับเชิญ ที่ไปให้ข้อมูลแต่ผมเนี่ย เรื่องนี้ไม่ยืนยันเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเขาโดดออกมาในลักษณะแบบไหนแน่นอน แต่ว่า เรา ใช้การวิเคราะห์ ดูว่าความเป็นไปได้มันน่าจะเป็นอย่างไหน ถึงจะน่าเชื่อถือได้ว่าอาจจะเป็นไปได้โดดลักษณะนี้ได้ไหมโดดลักษณะนี้ไม่ได้โดดลักษณะนี้ได้อะไรเงี้ยก็มาวิเคราะห์กันซึ่งก็ หาข้อมูล มาให้แฟนคลับ ที่ข้องใจ อยากรู้ มีหลายคนอยากรู้ มีอาจารย์คนหนึ่งเป็นผอ.ก็โทรมาหาผมกลางดึก ถามผมเรื่องโดดรถไฟของตี๋ใหญ่นี่แหละแต่ว่า ผมก็ให้ข้อมูลได้แค่นี้เพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วเราก็วิเคราะห์ได้แค่นี้ แล้วก็มี ทหารเรือคนนึง เป็นคนบ้านเดียวผมเนี่ยคนสมุทรสงครามแต่เขาไปอยู่ทางใต้ เขาเป็นทหารเรือ เขาก็โทรมาคุยกับผมแล้วเขาก็วิเคราะห์ไปในเชิงนี้เขาบอกน่าจะเป็นแบบนี้นะพี่แป๊ะ เพราะว่า อย่างอื่นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ซึ่ง ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นไปได้ในข้อมูลตรงนี้ ก็นำมาเล่าให้กับแฟนคลับฟังเป็นเกร็ดย่อยๆคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่า มันมีเรื่องราวแค่นี้แต่ว่า ขยายความข้องใจของแฟนคลับซึ่ง ติดขัด <laughs> ขัดข้องในใจกันมานาน ความน่าเป็นไปได้เพิ่มขึ้นแล้ว <laughs> เพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งความเป็นจริงมันน่าจะเป็นไปได้ อย่างหนึ่งนะครับ ก็ นำมาฝากยังมี เกร็ดอื่นๆ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับตี๋ใหญ่เนี่ยมัน ยังมีอีกเยอะซึ่ง ผมยังไม่ได้เล่าเพราะว่า ช่วงที่ ผมสัมพันธ์อยู่กับพวกนี้ก็คือ เขาก็ ไปปล้นไปอะไรผมไม่ได้ไปเห็นไปรู้หรอกแต่ว่าเราจะรู้ตอนที่เขากลับมานั่งมาคุยมาเล่ามาวางแผนอะไรเงี้ยเราก็จะเห็น งั้นมันก็พอเล่าได้ พอรู้มั่งว่า เขาไปทำอะไรกันงานนี้ใครไปมั่งไปกี่คน ไปแล้วเป็นยังไงปล้นแล้ว ใครทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่ามานี่กัน ก็ ฟังแล้วก็จำไว้ อันไหนนึกได้ผมก็จะเอามาเล่าให้กับ แฟนคลับฟังคนที่ ชื่นชอบตี๋ใหญ่ที่ติดตามตี๋ใหญ่ มีบางคนเขาก็ด่าผมว่าจะเอาเรื่อง อาชญากรมานั่งพูดทำไม มาเป็น ไอดอลให้เด็กมาเป็นตัวเอกมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าที่ผมออกมาพูดก็เพราะว่า ผมเห็นว่าเรื่องนี้คนมันทำกันเยอะ ดูใน YouTube อ่ะมันมีหลายช่องแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุด แล้วเราก็ดูว่ามันมีคนที่เขาอยากรู้เยอะตั้งแต่รุ่นเก่ามาจนรุ่นเด็กสมัยใหม่เนี่ยที่อยากรู้เรื่องตี๋ใหญ่จริงๆอย่างถูกต้องเนี่ย ผมก็เลยออกมาเพื่อที่จะเล่า ให้มันเป็นจริงมากที่สุด ให้มันใกล้เคียงมากที่สุดให้มันเป็นตัวตนของตี๋ใหญ่มากที่สุด ไม่ใช่เป็นอย่างในหนังอย่างในละครหรืออย่างที่คน อื่นที่ไม่ได้คุกคีอะไร เล่าให้ฟัง ก็เหมือนเป็นสองหน้า คนที่ชื่นชอบเขาก็ ยินดีโอเคเขาก็อยากฟัง อยากให้ผมเอา เรื่องราวในมุมต่างๆมาเล่าให้ฟังบางคนที่เขา ค่อนข้างจะวิชาการหน่อยอะไรหน่อยเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของอาชญากรซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรเขามองแบบนั้น แต่คนเราชอบไม่เหมือนกัน ไม่ชอบ ก็ผ่านไป ชอบก็ดูใช่ไหม อย่าง แฟนคลับทุกคนที่ดูเนี่ยก็ดูด้วยความชอบอยากติดตามว่าเขาเป็นยังไงเรื่องราวเป็นไงอะไรมันคือเรื่องจริงสำหรับเขาไอ้คนที่เขาไม่ชอบเขา มองว่าเป็นเรื่องไร้สาระแต่ไร้สาระไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมาป่วนหรือมาด่ามาอะไรผม ไร้สาระคุณก็ไม่ดูไง มันก็ถูกต้องไหมเพราะว่าผมทำผมไม่ได้บังคับใครให้มาดูใช่ไหม เฉพาะคนที่เขาอยากดูก็มาดูไอ้คนที่ไม่อยากดูไม่ชอบมันก็ผ่านไปมันก็ไปดูอยากไปดูหาความรู้อะไรที่ไหนช่องไหนอะไรก็ไปไม่ต้องมาดูผม คนที่เขาอยากรู้เขาก็ดูก็แค่นั้นเอง แต่แปลกบางคนพวกนี้เหมือนคันแล้วหยุดไม่ได้อะมันต้อง <laughs> หน่อย แซวมึงหน่อยแฟะมึงหน่อย ไม่ได้ ประโยชน์อะไรหรอกแล้วพอเราสวนปุ๊บมันก็เงียบ มีตัวตนตรงไหนอะไม่รู้หรือมีก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้บางครั้งผม โมโหผมก็สวนเหมือนกัน ใช่ไหม ที่มันก็พูดใช้คำหนักเกินไปแต่ส่วนใหญ่ผมจะผ่านเพราะว่าผมถือว่าพวกนี้ไร้สาระ ไม่เอามาเป็นเครื่องบั่นทอนความรู้สึกเราไม่เอามาเป็นเครื่องบั่นทอนการทำงานเรา เราเล่าเรามีจุดประสงค์หนึ่งเพื่อให้เรื่องตี๋ใหญ่เป็นเรื่องจริงมากที่สุดสอง เพื่อ เล่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับเด็กรุ่นหลังๆว่า ครั้งหนึ่ง ประเทศเรา บ้านเราเมืองเราเนี่ยมันอยู่ในสภาพสังคมแบบนี้มันถึงได้เกิดโจรแบบนี้แบบนี้ เข้ามาทำ อะไรๆที่แปลกไม่เหมือนชาวบ้านเขา แล้วพอดีมันเป็นโจรที่แบบอัจฉริยะหน่อยคือ รอดพ้นตลอดแล้วก็ทำคดีแปลก ฝากคนอื่น มีหัวคิดดีแล้วก็มี นิสัยใจคอในกลุ่มเพื่อนฝูงดีคนเขาก็เลยรักใคร่ เขาก็เลยติดตามดูกัน ผมเชื่อว่าคนที่ดูตี๋ใหญ่ที่ชอบตี๋ใหญ่ไม่เคยมองตี๋ใหญ่เป็นโจรเลย เขาจะมองว่าตี๋ใหญ่เนี่ยก็คือคนดี คนหนึ่งแล้ว ในความเป็นจริงเขาก็เป็นคนดีอีกซีกหนึ่งเวลาเขาไม่ได้เป็นโจรเนี่ยเขาก็เป็นคนดีนะตี๋ใหญ่เนี่ยเขาจะมีสัมมาคารวะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าเขาจะรู้ เข้ากราบไหว้หมดละไม่เคยมีวาจาที่แบบ ทำให้ กระทบกระเทือนจิตใจใครเลย แต่เรื่องปล้นมันก็เรื่องของเขาเพราะว่าคนเนี่ย เวลาที่ ก้าวเข้าไปแล้วเนี่ยในยุคก่อนนั้นนะพอเราก้าวเข้าไปในเส้นทางพวกนี้แล้วมันถอยออกมายากเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขามีอำนาจเยอะมาก่อนเนี่ย มันเป็นยุค ที่มีสงครามเย็นมันยังไม่หมด เขาก็เกรงไอ้พวกที่แข่ง ขัดขืนแข็งขืน ต่อระบบราชการหรือต่อเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าไปทั้งหมดอ่ะคือพวกอย่างน้อยก็พวกโจรนี่มันก็ไม่เข้ากับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วแล้วก็ยังมีพวก หัวใหม่เอียงซ้ายพวกซ้ายจัดอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดในยุคก่อนมันก็เลยเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น ในสังคมบ้านเราเรียนรู้สังคมที่ผ่านมาเพื่อที่อยู่ในปัจจุบันให้มัน ถูกต้อง และก็เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างถูกวิธี ถ้าใครที่ไม่รู้ เรื่องหลังเลยรู้แต่วันนี้วันนี้วันนี้ก็จะเดินผิด อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรผมไม่เจาะจงเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งสิ้น เรื่องการเป็นอยู่ในสังคม เห็นไหมเราจะเห็นนะเพราะว่า ตามฆ่าตามล้างกัน ตามผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวอะไร เมายา ฆ่าพ่อฆ่าแม่ปู่ย่าตายาย พวกที่นิยมเรื่อง เศรษฐกิจการเมืองก็ ไปกันอีกทางหนึ่ง โดยที่บางคนไม่รู้เลยว่า ความเป็นมามันมายังไง ฝ่ามันจะก้าวมาถึงตรงนี้ แล้วมันจะเดินไปข้างหน้ายังไงมันถึงจะถูก ใช่ไหม เหมือนกับเราจะสร้างครอบครัวสมมติเราจะสร้างครอบครัว เราก็ต้องรู้ว่าพื้นฐานเราพ่อแม่เรายากจน เพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องขยันปัจจุบันต้องขยันต้องเก็บหอมรอมริบอันนี้เป็นการวางโครงการ ขั้นแรกเอาสร้างบ้านก่อนมีเมียแล้วสร้างบ้านมีลูกเพื่อจะได้มีเงินเก็บเงินออมเอาไว้เพื่อให้ ดูแลลูกเมียส่งเสียให้เรียนเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็โอกาสข้างหน้า มันจะเป็นยังไงจะทำยังไงนี่คือการวางแผนคือรู้ ประวัติที่มารู้ปัจจุบันแล้วรู้ข้างหน้า นี่คือการ ใช้ชีวิตที่ถูกต้องในปัจจุบันแต่ว่า ไม่รู้ใคร <laughs> จะคิดเหมือนผมหรือไม่คิดก็ไม่รู้แล้วก็ ไอ้เรื่องคลิปเรื่องที่เราทำที่เราพูดที่เราคุยเนี่ยก็แล้วแต่ ความเชื่อ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหรอก เชื่อใครก็ได้ ตามความชอบใจนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงต้อง จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ <laughs> จะมีแง่มุมมีเกร็ดตรงไหนที่นึกขึ้นมาได้ หรือว่าไปสืบถามพูดคุยกับใครได้มาก็ จะนำมา เล่าให้แฟนๆทุกคนฟังนะครับสุดท้ายนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับฝาก ลูกฝากหลานทุกคนว่าเรื่องตี๋ใหญ่นั้นเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของอาชญากรซึ่ง ไม่ใช่นำมาเล่าเพื่อให้เป็นแบบเป็นอย่าง นำมาเล่าเพื่อให้รู้ว่า สภาพบ้านสภาพเมืองสภาพสังคมเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้จึงเกิดโจรพวกนี้ขึ้น แล้วก็เคยมีโจรพวกนี้เกิดแก๊งพวกนี้เกิดขึ้นจริง นะครับ ซึ่งปัจจุบันจะทำแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ปัจจุบันนะใครก็ไม่มีให้10ตี๋ใหญ่ก็ไม่รอดนะครับก็ฝากเอาไว้ จะได้ไปลิไป คิดว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่า ผมเคยบอกทุกคลิปว่า ถ้าคุณพลาดเข้าไปปุ๊บ คุณจะรู้ว่านรกบนโลกมนุษย์มันมีจริง เรื่องในกำแพงเนี่ยไม่มีใครรู้อ่ะมันจะมีแต่เรื่องนรกทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม เขาตายเราเดินผ่านก็เหมือนกับเดินผ่าน ท่อนไม้ผ้าคลุมไว้ ตำรวจก็เข้ามาไม่ได้ไฟจะเข้ามาแล้วครึ่งวันค่อนวันนอนตากแดด <laughs> ตาย ญาติก็ติดต่อไปก็ยังไม่รู้ยังไม่มา สภาพในเนี้ยมันโอ้โหย่ำแย่ สุดจะทนอะ ทุกเรื่องทั้งจิตใจทั้งความคิดทั้งอะไรต่างๆเพราะนั้นก็เตือนลูกหลานทุกคลิปว่าอย่าได้ พลาดพลั้งเข้าไปใน เรือนจำ ใช้ชีวิตให้ดีอย่าประมาท เดินในเส้นทางที่มันถูกต้อง ตามที่ คนดีๆเขาเดินกัน อย่าไปคิดว่าเรื่องเลวร้ายเรื่องการบู๊เรื่อง ล้างผลาญเรื่องใช้แรงใช้กำลังเป็นเรื่องที่ดีไม่ดีหรอก พอแล้วจบไม่สวย <laughs> ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ